Que foi, mano? Olha lá, Jota!
What the f is that? Oh my god!
ชายคนนี้หัวเสียอย่างมาก เนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์ของเขาได้พังแบบกระทันหัน จึงได้จอดรอความช่วยเหลือ หวังว่าจะมีคนผ่านมาแถวนี้บ้าง แต่ปัญหาก็คือถนนเส้นนี้มันเปลี่ยว ขนาดหมายังไม่กล้าหอนสุ่มสี่สุ่มห้า เขาเองก็รู้สึกได้ถึงความอันตรายเช่นกัน ขณะที่กำลังแพนกล้องไปมา เจ้าตัวก็ดูเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง คล้ายกับคนที่อยู่ด้านหน้าแต่เมื่อหันกล้องกลับไปอีกครั้ง สิ่งนั้นก็ได้หายไปแล้ว
Repleto de árvores. Só que durante a filmagem, algo muito estranho aparece e acaba surpreendendo.
ด้วยความตังหงิดใจ ชายหนุ่มจึงมองไปรอบทิศเพื่อหาสิ่งนั้นอีกครั้ง จนกระทั่งได้ปรากฏรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคนนั้นวิ่งออกมาจากในป่า และตรงดิ่งเข้ามาหาเขาเหมือนจะทำร้าย ซึ่งกล้องก็อัดไว้จนถึงตอนที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาประชิดตัวของชายหนุ่มแล้ว ก่อนจะมีคนมาพบแต่มือถือของเขาตกอยู่ เจ้าตัวตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้รับข้อมูลมา ทีมงานกลุ่มนี้ก็ยกพวกกันมาสำรวจที่บ้านหลังนี้ จะเห็นได้ว่าที่นี่ยังคงไม่เก่าอะไรมากมาย เหมือนจะเพิ่งร้างไปได้ไม่นาน คืนนั้นนอกจากความมืด เสียงของสุนัขที่เห่าอยู่ด้านนอก ก็ทำให้บรรยากาศในการสำรวจดูน่าผวา เมื่อเข้าไปด้านใน ชายคนนี้ก็เริ่มมีความสงสัย อย่างเช่นประตูบานนี้ที่ติดบทสวดมนต์เอาไว้ด้านหน้า ซึ่งเขาก็บอกว่ามันดูแปลกมาก
Será que pode ter alguém hoje aí, rapaziada? Chega aqui, vamos procurar pesquisar por aqui primeiro. Tem um salmo aqui na porta, aqui, ó. Olha, ó. Não sei se vai estar pegando aí bem na câmera. Ó, o Salmo 91.
เบื้องหน้าตรงนั้นทั้งหมดก็ได้เจอกับตู้ลิ้นชักที่ดูผิวเผินอาจจะเป็นเพียงตู้ธรรมดาแต่เมื่อชายคนนี้ได้เปิดคลิปวิดีโอของทีมงานที่เข้ามาสำรวจที่นี่ก่อนหน้านั้นตู้ลิ้นชักเดียวกันมันได้ถอดเข้าถอดออกเองด้วยเหตุการณ์แบบพอลเตอร์ไกสต์
Licença. Isso aqui, ó. Aqui foi uma das maiores provas também do sobrenatural que a gente gravou. Isso aqui, ó, pessoal, olha só o rios aqui, ó. Tá vindo um vento gelado dentro daquela sala ali, velho. Olha só. Olha, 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 olha lá, velho. Olha só. Cara do céu.
ทั้งหมดก็พากันเดินขึ้นบันไดไปชั้นบน โดยที่ห้องหนึ่งมีวัตถุหลายอย่างกองที่พื้นและที่น่าแปลกใจคือมุมนี้เหมือนจะมีรอยไหม้ที่เกิดจากไฟอีกด้วย
Uma imagem de uma santa aqui em cima, aqui, ó. Tá cedendo aí? Tá cedendo aqui, olha lá, pegou fogo lá, Jefinho. Não vai aí, mano. Não seja teimoso, velho. Tá ali a imagem lá, o Jefinho.
หลังจากนั้นก็ได้เกิดเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากบันไดทีมงานคนหนึ่งรีบหันไปดูแต่แล้วก็ผวากันสุดขีดเนื่องจากได้เห็นรูปร่างของใครบางคนที่ดูคล้ายกับผู้หญิงสวมชุดขาวผมยาวรุงรังอีกทั้งใบหน้าก็ดูผิดแปลกไปจากคนปกติดูทรงแล้วยังไงก็ไม่ใช่มนุษย์งานหยาบเกิดขึ้นจึงพากันวิ่งหนี
Eu sei que você tá observando a gente, né? O que foi, mano? Olha lá, Jota! Ah, mano!
ในช่วงเทศกาลจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เหล่าเพื่อนๆมีโอกาสได้ย้อนกลับมาสังสรรค์กันนะครับแต่หากว่าในวันสำคัญนั้นมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาร่วมงานด้วยคุณจะรู้สึกอย่างไรบ้างโดยคลิปนี้ถูกถ่ายไว้ในวันที่กลุ่มชายโสดนัดรวมตัวกันกินเลี้ยงระหว่างที่พวกเขากำลังเฮฮาปาจิงโกะชายคนนี้ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากะว่าจะถ่ายเก็บบรรยากาศเอาไว้เขาแพนกล้องไปรอบๆก่อนจะเจอกับบางสิ่งที่อยู่ในความมืดด้วยความสงสัยว่าคืออะไรเขาจึงซูมกล้องเข้าไปดูจนกระทั่งได้เห็นกับรูปร่างของอะไรบางอย่างที่ดูคล้ายกับผู้หญิงกำลังนั่งมองพวกเขาแต่ว่าสิ่งนั้นกลับดูน่ากลัวพิลึกเธอดูไม่เหมือนคนปกติเลยซึ่งไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นวิญญาณที่อยากจะเข้ามาร่วมวงกับพวกเขาด้วยหรือไม่ คลิปนี้ถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนนั้น ขณะที่ลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังนี้กำลังเก็บผ้าที่ตากเอาไว้ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆก็ดูเหมือนจะปกติ จนกระทั่งที่เธอได้เก็บผ้าเสร็จ แล้วเดินกลับเข้าไปด้านใน สังเกตที่ตรงระเบียงบ้านให้ดีนะครับ จะเห็นว่ามีรูปร่างของอะไรบางอย่างโผล่ตัวออกมาใกล้จุดที่เธอเคยอยู่ สิ่งนั้นมีลักษณะท่าทางคล้ายกับมนุษย์ทั่วไป แต่ที่แปลกก็คือเหมือนว่าจะมีศีรษะและร่างกายที่เปล่าเปลือย ดูแล้วคล้ายกับสกินวอล์กเกอร์ที่ไหนต่างประเทศเขากลัวกันนักกลัวกันหนา สักพักสิ่งนั้นก็ได้คลานผ่านประตูระเบียงแล้วหายตัวไป เมื่อเจ้าของบ้านได้เห็นคลิปนี้จึงรีบนำมาลงโซเชียล แล้วถามกับคนในโลกออนไลน์ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ หนุ่มยูทูบเบอร์หนวดงามชาวอินเดียคนนี้ เขาคิดจะทำ challenge โดยการใช้ชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้จำนวน 12 ชั่วโมงด้วยกัน แน่นอนว่าด้วยความเป็นนักล่าท้าผี สิ่งที่เขาจะทำมันก็ต้องเกี่ยวกับผีผีสางสาง เพราะเหตุผลก็คือต้นไม้ต้นนี้ ชาวบ้านต่างขนานนามกันว่ามันคือต้นไม้ผีสิง มีหลายคนเคยเห็นผีปรากฏตัวอยู่ใต้ต้นไม้บ่อยๆ รอบๆบริเวณนั้นก็มีหุ่นรูปปั้นสยองตั้งอยู่ ดูแล้วก็คล้ายๆกับหุ่นที่วางอยู่ตามศาลเจ้าที่แถวบ้านเรานะครับ
Clear evidence capture किए हैं इस पेड़ के नीचे। और आज देखो, दर्शन करो माता के। ये देखे भाई, ये देखो माता की चुनरी है, ये माता की मूर्ति है, वहां पर कुआं है और भाई वो पहाड़।
เมื่อสำรวจเสร็จก็นำเครื่องนุ่มห่มมาวางไว้ที่ใต้ต้นไม้ จากนั้นก็จุดไฟเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับพื้นที่ เมื่อจุดไฟเสร็จสถานการณ์ของที่นี่ก็เริ่มแปลกขึ้น เริ่มจากตอนที่ชายหนุ่ม เขาเริ่มจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง คล้ายกับเสียงของคนที่กำลังครวญคราง ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว จึงต้องรีบหยิบอาวุธมาประชิดมือ
और उन्होंने जल्दी ही आग पकड़ ली भाई। ये किसकी आवाज है ये यार?
แต่แล้วเสียงนั้นก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง พยายามตามหาต้นตอเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ต่อมาขณะที่กำลังนั่งผิงไฟ คราวนี้ก็เหมือนจะมีเสียงกิ่งไม้ที่กำลังหัก ถึงขั้นระแวงต้องส่องไปดูข้างบน
ये आवाज किसकी है ये यार? कौन है?
ตอนนี้เป็นเวลาหลายชั่วโมงผ่านไปที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้ จนมันเริ่มดึก อากาศของที่นี่ก็เย็นขึ้นอย่างผิดหูผิดตา จังหวะนั้นเอง ขณะที่หนุ่มหนวดงามคนนี้กำลังผิงไฟ จู่ๆก็ได้มีหัวของใครบางคนโผล่มาจากด้านหลังต้นไม้ใหญ่ ซึ่งใบหน้าของสิ่งนั้นดูขาวโพลนแถมผมก็ยุ่งเหยิง ชะโงกหน้ามามองเขาอยู่พักหนึ่งก่อนจะหลบหายเข้าไปหลังต้นไม้ดังเดิม ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่ประสีประสาอะไรเลย ช่วงหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ แต่เมื่อตะโกนเรียกไปทั่วแล้ว ก็ไม่เจอกับเสียงอะไรตอบกลับมาจนในที่สุดภารกิจของเขาก็ได้จบลงในตอนเช้าตรู่ ถือว่าทำสำเร็จ แม้จะไม่เจอในสิ่งที่อยากเจอก็ตาม หญิงสาวสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกัน โดยทั้งสองเพิ่งเลิกกลับมาจากงานปาร์ตี้ สังเกตได้จากอาการเดิน ตอนนี้ก็คงกล้าได้กล้าเสียแล้ว แต่ด้วยความเปลี่ยวของถนน มันก็ทำให้รู้สึกวังเวงสำหรับสาวๆจนเมื่อเดินไปได้สักพัก หญิงสาวที่เดินนำหน้าอยู่ ก็ได้หยุดชะงักแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งสองได้มองเข้าไปในความมืด เหมือนจะเจออะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้า สิ่งนั้นดูเหมือนจะเป็นรูปร่างของคนที่กำลังจ้องมองกลับมาหาพวกเธอ
Seul au milieu de nulle part.
On regarde les étoiles. Qu'est-ce qu'il y a?
ก่อนที่สักพักคนดังกล่าวจะพุ่งเข้ามาหาทั้งสองอย่างรวดเร็ว หากลองดูดีๆจะเห็นว่าร่างกายของใครคนนั้นดูเหมือนจะไม่มีหัวอีกด้วย และด้วยความที่กลัวกันสุดขีดในตอนนั้น เพื่อนรักทั้งสองจึงพากันวิ่งหนี วิ่งมาไกลระยะหนึ่ง หันกลับไปดูก็พบว่าสิ่งนั้นได้หายไปแล้ว เจออะไรแบบนี้หลังจากที่กำลังเมาๆ เจอแบบนี้ก็คงจะส่างกันหมดเลยนะครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เคหญิงสาวชาวอเมริกันได้พบเจอกับเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเธอ ในวันนั้นขณะที่เคกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟาจู่ๆไฟในห้องนี้มันก็ได้ดับลง สักพักแว่นตาที่เคสวมอยู่มันก็ได้หลุดออกอย่างผิดธรรมชาติคล้ายกับมีใครไปดึงกระชากมัน ถึงตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าผีที่อยู่ในบ้านน่าจะกำลังกลับมาเล่นงานเธออีกแน่ๆหญิงสาวจึงได้ลุกขึ้นจากโซฟาแล้วก็เดินตามหาผีไปทั่ว
Oh, sake.
เมื่อเดินมาถึงห้องครัวเธอก็ได้เห็นว่ามีอะไรบางอย่างกำลังมองเธอมาจากด้านนอกพอเดินเข้าไปดูใกล้หน้าต่างคราวนี้หญิงสาวก็ต้องตกใจขวัญผวาเมื่อได้เจอกับใบหน้าของใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ที่ด้านนอกของหน้าต่างจริงๆ
Looking from that window. I can't see. What the f is that? Oh my god! Oh my god! Oh my god! What the hell was that?
และเมื่อสิ่งนั้นได้รู้ว่าเคสังเกตเห็นก็ได้หลบหายไปอย่างรวดเร็วเคเองก็รู้สึกกลัวมากจึงรีบเข้าไปหลบในห้องน้ำที่ด้านหน้าคงต้องรอพ่อหรือแม่กลับมาบ้านก่อนถึงจะกล้าออกมาจากห้องน้ำ
Can't see. What the f is that? Oh my god! Oh my god! Oh my god!
ค่ำคืนนี้แฟรงค์จะพาผู้คนเข้าไปสำรวจกันที่คฤหาสน์ร้างที่เขาได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องแล้วเพียงแค่เริ่มต้นบรรยากาศภายในก็ทำให้แฟรงค์ถึงกับบ่นออกมาว่าเสียวสันหลัง เมื่อเดินไปเรื่อยเขาก็สังเกตเห็นอ่างน้ำที่มีถุงดำวางอยู่เดาว่าที่นี่อาจจะเคยมีการผ่าศพและไม่อยากให้เลือดกระเซ็นไปทั่วแต่นั่นก็เป็นเพียงการคาดเดาของเขาเท่านั้น เอาเข้าจริงๆที่นี่ต่างมีคราบเลือดสีแดงเปรอะเลอะเต็มไปหมดซึ่งมันก็ทำให้แฟรงค์เกิดความสงสัยมาก
Looks like they're gonna cut up a body and they don't want the blood splattering everywhere.
I might be over-exaggerating, but I'm just saying. And there's red stains on the door.
หลังจากนั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้น จนในที่สุดเขาก็ได้เจอกับสาเหตุของเสียง คิดว่ามันดังมาจากของเล่นชิ้นนี้ แต่ปัญหาก็คือจู่ๆมันจะดังเองแบบนั้นไม่ได้ ต้องมีคนไปโดนไปกดมันก่อน
What the hell is that? I can't see it. I'm gonna have to turn on my light. There it is.
แฟรงค์จึงสำรวจมันด้วยความสนใจ ก่อนที่จะสังเกตเห็นใครบางคนกำลังยืนอยู่ด้านหลังแท่น แล้วก็เดินหายกลับเข้าไปในความมืด
I don't know if this thing is defected or what, but this is the only toy that I found in this place thus far. So at this point, I'm gonna leave the toy right here. Light. What the fuck is that?
ระหว่างที่กำลังอธิบายถึงสิ่งที่เขาเห็น จู่ๆก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ความกลัวนั้นเกิดขึ้นแล้ว เขาจึงว่าจะออกไปข้างนอกก่อน แต่เมื่อออกมาแล้ว เรื่องราวสยองขวัญก็ยังไม่หยุด เนื่องจากในตอนนี้แฟรงค์ได้สังเกตเห็นบางอย่างที่หน้าต่างกำลังเคลื่อนไหวแบบผิดปกติ ทำให้เจ้าตัวต้องกลับเข้าไปอีกครั้ง
It almost looked like a reflection peeking in from the light, but then it moved. Holy shit. Right now I'm looking at a window from the outside here. And if I look right over there... All right, I don't know what I'm looking at here, but I'm going to keep moving as normal. There's something in that back room, but I'm not going into this mansion.
แล้วก็ไปพบเจอกับเหตุการณ์พอลเตอร์ไกสต์เมื่อจู่ๆบานประตูเบื้องหน้ามันได้เปิดออกเอง หากลองดูดีๆจะเห็นว่ามีแขนของใครบางคนได้ผลักประตูนั้นออกมา แฟรงค์เองก็เห็นเช่นกัน จึงรีบไปดูว่ามีใครอยู่ที่นั่น แต่พื้นที่แถวนั้นก็โล่งเปล่า ไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียว
Hola?
Hola.
กลับมาที่ด้านนอกอีกครั้ง จังหวะนั้นเองเขาก็รู้สึกว่ากำลังถูกจ้องมองด้วยสายตาบางคู่ จนเมื่อมองไปถึงบานหน้าต่างบานหนึ่ง ชายหนุ่มก็เห็นเข้ากับรูปร่างของเด็กที่กำลังจ้องมองมาจากด้านใน และเด็กคนนั้นก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว ทำเอาเขาออกปากว่าน่ากลัวมาก ไม่ถูกชะตาเลยกับผีเด็ก
What the hell is that? Oh, that look. Oh, I am 100% convinced that there is a kid inside this building. Or a ghost of one.
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมและทีมงานได้แบ่ง playlist เอาไว้ ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบ ทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอน หรือเรื่องเล่าแนวหักมุม และแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้าน รวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอ ก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่ playlist แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ